แข่งขันแชมเปี้ยนชีสทำอาหารสตู SPD ชิงเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
เริ่มการแข่งขันได้อาเล่คูซี
โดยวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ จะให้ทุกคนทำอาหารตามสไตล์ที่ตัวเองชอบ แต่ต้องเพิ่มชีสเข้าไปในทุกเมนู โดยใช้ชีสโปรดเดลิโกเชดดาร์ชีสสไลด์เดลิโกมอสซาเรลล่าชีสสไลด์และชีสย่างเดลิโกยากิชีสรังสรรค์เมนูออกมาให้ไม่เหมือนใคร
เอาทำเมนูอะไรเนี่ย
ผัดกะเพราค่ะเชฟ
แล้วไหนอะใบกะเพราไม่เห็นมีเลย
พอดีว่าลืมค่ะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยการเอาพริกแทนค่ะหอมเหมือนกัน
โอ้
ตอนนี้แต่ละคนดูตั้งใจทำกันมาก ไม่รู้ว่าอาหารแต่ละเมนูจะออกมาเป็นแบบไหน
ไป
น้องยดาทำเมนูกะเพราโปะชีส burn ไฟ เชฟเพียวทำเมนูผัดไทยโปะชีส และเมนูของเสี่ยวอุงก็คือรามยอนโปะชีส เมนูของคุณยูคือสลัดชีสสุ ต๊อกบกกีชีสย่างเมนูของนักทำลาย และเมนูสุดท้ายชีสเต่าจิ้มซอสเผ็ด ตอนนี้เมนูของทุกคนก็ทำเสร็จแล้ว ใครจะได้เป็นผู้ชนะแชมเปี้ยนชีสและรับเงินหนึ่งหมื่นบาทไป
ผมมาชิมแล้วนะครับ ผู้ชนะได้แก่ ได้แก่ กะเพราโปชีส สุดท้ายนี้ครับ น้อง ๆ คนไหนอยากแข่งทำอาหารชิงเงิน หมื่น บาทเหมือนทีม SPD เพียงแค่ทำคลิป create ถูกใจพี่มากที่สุดรับไปเลย หมื่น บาท และอย่าลืมใส่ แฮชแท็ก SPD X Deligo หมดเขต สามสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้นลืมไปลอง Deligo Mozzarella Cheese Slice และ Deligo Cheddar Cheese Slice และ Deligo Yaki Cheese จะทีมโปะชีสหรือทีมชีสย่าง ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก SPD X Deligo นะครับผมเพื่อชิงเงินรางวัล หมื่น บาท โอ้โห ใครได้ทำคลิปให้โดนใจผม ผมจะเป็นคนเลือกเองนะ เหมือนน้องยาดานะครับผม เจอกัน